นี่ก็ต้น
นี่ตาเปิดลำนี่โชว์ด้วยเนี่ยเพิ่นบ่เคยเห็นเนี่ย
บักใหญ่น่ะ
ผู้ใดผู้ใดบ่ได้เบิ่งอันอีลอกคันหอกใหญ่มาเบิ่งคลิปอีลอกน้อยกับพ่อคือเก่าครับนี่
หัวหัวคนนี้น่ะ
ปาดโตถ่วมหัวยื่นมือด้วยนี่แม่ตา
ถึง
นี่ล่ะพี่น้องครับอีลอกคันหอกใหญ่อ่ะ ไปเบิ่งไล่เบิ่งคลิปแรกเด้อครับปุ่นน่ะโอ้โธ ได้ข่าวว่าราคาบ่ธรรมดาได้มันบ่ตาเนี่ย
นี่แหละลำละร้อยจ้า
ล้ำร้อยๆอ่ะ
ลำละร้อยเด้อพี่น้องซี่เป็นลำเลยครับเนี่ย
นี่เป็นลำเลยค่ะ
แต่ว่าอันที่อยู่ในไฮนี่เคยขายได้ลำใหญ่สุดเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบจ้า
ปาดคือสิลูก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานเด้อพี่น้องก็ยังอยู่กับยายยุ่นตาแดงคือเก่าครับบัดนี้สิมาเบิง ระบบ
ไว้ไปทางนั้นให้เพื่อนมึงนั่น
ระบบการปลูกอีลอกอีง้อมบ่ใหญ่นี่ครับเจ้าของเราผู้ใดสนใจกับเบิ่งมาจากคลิปแรกเนาะใหญ่เนาะเริ่มจากใส่ครับอีปลูกอีง้อมบัดเนี่ย
จ้า
อีง้อมน้อยเอาเอาเอามุมไหนมีเบิดทุกไฮเลยบ่
มันมี จ้ามันมีทูมุมค่ะมันมีทูมุมเลยค่ะ
อ๋อมีทุกมุมเอาเอามุมไหนที่มีครบทุกสายพันธุ์เนาะซอยนี่แบ่งบ่ทันไทยจากเพียนน่ะ
ซอยนี้ก็มีค่ะ
เอาเข้าซอยนี่ก่อนเนาะตายเนาะไปให้ไงเราพาไปเบิ่งดูครับ แรงบันดาลใจจะปลูกกันอีง้อมทั้งอีลอกอีง้อมที่ไงมันอันเดียวกันบ่ครับอีลอกกับอีง้อมเนี่ย
บ่ค่ะคนละสายพันธุ์จ้ะอีลอกกับอีง้อมมันคนละสายพันธุ์
เนี่ย คนละสายพันธุ์อีก อืมเป็นยังไงล่ะครับอีลอกอีง้อมอันต้นแรกนี่เนี่ยครับมันคืออีลอกคืออีง้อม
อันนี้คืออีง้อมคืออีดอกหอมค่ะง้อมดอกหอมค่ะ
อีง้อมดอกหอมโอ้นั่นตีดอกเพิ่นน่ะ
จ้า
โอ้มันมันหอมตีครับคือตั้งซื้อเอาเอง
เพื่อนเพื่อนเอิ้นเพื่อนเอิ้นกินเป็นค่ะเพื่อนเอิ้นกินเป็นเพราะว่าเขาเอาดอกบานมันเนี่ยมันจะเหม็น
โอ้มันเหม็น เอาคือว่าดอกหอมโอ้
เพื่อนเอิ้นกินเป็นค่ะใจบ่เอิ้นกินเป็นจ้า
เอื้นสับกันเนาะ
เพื่อนกิน
เอา
อันนี้เป็นเป็นดอกหวานไฟอ่ะ
ดอกบานไฟอีก
หวานไฟอ่ะหวานไฟของธรรมชาติค่ะนะ
บานดอก บานไผ่เฮาน่ะเนาะ
นี่
นี่พี่น้องเมืองรู้พุ่นน่ะ ปาดสวนสมุนไพรสวนนี่ก็อยู่นี่เบิดแม่พี่น้องเบิ่งเอา
จ้า
เอาอันนี้เป็นพันธุ์อีลอกพอดี
นี่ลอกดอกหอมค่ะนี่ดอกหอมค่ะนี่ดอกหอม
อีลอกดอกหอม อืมเอาแล้วแบบใดเพิ่นอื่นอีง้อมสันใหญ่
นี่ละ
ก็นี่ก็อีง้อมเนี่ยอีง้อมมือกันอีง้อมอีง้อมดอก
อืม
คันมันเป็นดอกเกินอีลอกดอกหอม
หอม
อีลอกขันเป็นดอกเอิ้นอีลอกขันบ่เป็นดอกเอิ้นอีง้อม
อ่า อีลอกอีง้อม
อีหอม
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
นี่นี่คือนี่นี่คืออีผูกว่ะน่ะ
อีบุก
ตีอีผงใหญ่
นี่อีบุก
อีผูกไงปะขาวเจ็ดพัน
ก็คือเราเดียวกับอีง้อมนี่แหละเนาะแมันบ่
จ้ะเล่าเดียวกัน
แต่มันใหญ่มโหฬารมันบ่
จ้ะอันนี้ไส้ทอนะคะ
เอานี่ใส่ทอคือกัน
มันจะขาว
อันนี้ไส้ทอ
อื
งามกว่า
อันนี้ไส้ทอ
มเอา ใส่ทอ
นี่ล้ำน้อยเนี่ยลกไปแล้วล้ำซ้ำเถอะ
โอ้ใส่ทอสีขาวอวบเนาะ
เมื่อนั้นล้ำท่วมหัวเลยเนี่ยคนสอนมาซ่านเอาไปตลาด
ครับก็กินกินได้คือกันคือจังอีง้อมนี่ล่ะเนาะมันบ่สายพันธุ์เดียวกันเนาะใหญ่เนาะ
กินได้ค่ะกินได้ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นอกจากกันอีบุกแล้วก็มีเอียงก็อีลอกคันหักใหญ่มันบอกโอ้คันคันหอกใหญ่
อีลอกคันหอก
<laughs> จำชื่อของเราผิดพี่น้อง <laughs> ป้าดปลูกหลายบ่เนี่ยครับอีลอกอีง้อมน้อยเนี่ย
โอ้ยหลายๆ
ปลูกไรค่ะ
เต็มให้เลยเนาะจากคลิปแรกผมย่างมาป่ะ
เตรียมให้เลยค่ะ
ย่างไปใส่พอระวังเหยียบไปเลย
ครับ เหยียบไปเบิดเลย
นี่ก็มีค่ะ
ตั้งแต่คลิปแรกพี่น้องมองได้เป็นต้นไม้เป็นใต้เงาไม้แล้วปลูกเบิดไหมครับยังสั้นแม่ป่ะ
มีเบิร์ดจ้ะค่ะ กล้วยเกี้ยกล้วย
มึงรู้ครับ ผู้ใดบ่ทันไล่เบิ่งก็ไปเบิ่งนะครับคลิปแรกเป็นผสมผสานทั้งสวนเลยครับนี่มีเบิด
อันนั้นก็เป็นอันนางหวานจ้ะ
นางหวานก็มีอีกปุ่นน่ะ
นางหวานก็มีเขาอยากแกงนางหวานก็ได้อยากแกงอีลอกอีง้อมก็ได้ค่ะ
ปุ่นน่ะ โอ เอาเบิ่งดูพี่น้องครับเอาแต่ว่าคลิปนี้มาเอาอีหลอดอีงอมนี่เนาะตาเนาะ
ครับ
เนี่ยเบิ่งดู มันเป็นยังไงล่ะตาการปลูกการขยายพันธุ์เป็นไหนไปหามาที่ใส่มาหลายแท้
เริ่มเริ่มแรกเขากับปลูกเป็นแถวเดียวเด้
แถวเดียว
บัดนี้มันเป็นหมากพอ
เป็นมาก
ร่วงลง
เป็นหมากมันหล่นลงนี่ห้างแค่กับนกกับบินไม่กินแล้วก็
เนี่ย โอ
ง้อยต้นนั้น
จั
้
ต้นนี้มันก็เกิดไป
บต้นไม้นั่นน่ะ
อีงอมนี่มันขยายพันธุ์ด้วยหมากก็ได้คือกัน
หมากจ้าหมาก
ไปหมากคือกัน
โอ้พี่แม่นเบิดเนาะนี่แม่เบิ้งนี่แม่
แม่นเลยค่ะ
ตาย
ต้นชมพู่แม่น
ใต้ต้นชมพู่แม่น
ว่า
หมดเลย
เบิดว่ะ
ย้ายไปเบิดเลย
อันนั้นมันอันนั้น
จ้า
อืม
นกขยายให้นั่น
ที่หมากมันเป็นยังไงล่ะตามีโชว์บอกมันเนี่ยหมากอีงอมเนี่ย
มันมันบ่ทันเป็นหมากมันหัวก็เริ่มเป็น
ที่โอ้
เมื่อวานนี่ข่อยเห็นอยู่บ้านไหนวะเพราะคิดทิดอยู่
เป็นดอก
แต่ว่าเงามันก็ขยายได้คือกันแม่นบ่
ได้ค่ะได้
นี่เนี่ย
เอาเบิ่งพี่น้อง
เนี่ยต้นใหญ่มัน
ต้นใหญ่มัน
มันเป็นหมากแล้วมันโลนลงน่ะ
โอ้มันโลนลง
มันนี้มันเกิดด้วยน่ะ
มันเกิดย้อนหมากอีกว่า
เออเดี๋ยวพืช
ต้นน้อยๆนี่แม่นเบิดเลย
แม่นเบิดน่ะ
อาด
เมื่อวานนี่ยายขุดไปขายเครื่องนึงแล้วด้วย
นี่ต้องขุดไปขายพร้อม
ดูได้ไก
ขายทั้งล้ำขายทั้งกิ่งพันธุ์ขายทั้งต้นพันธุ์เนาะตาเจ้านี่เนาะ
ขายไปหมดตัวเนี้ย
ป่าโต ปลูกก็คือปลูกจ้างเดียวถ้าเจ็บตลอดชีพเป็นบ่ตา
จ้านี่นี่เขาออกดอกเนี่ย
อันนี้ก็ผัก
อืม
ถอนไปขายได้แล้วนะ
หวานก็มันคือมันก็ขยายเอาเองเนี่ย
โอ้มันแตกมันน้ำห้าอีก
นี่แกงซี่อย่างน้อยเขาก็ออกดอก
นี่พี่
พี่น้องเอ้ยผักหวานอีหลอกอีง้อมมดแดงมดแดงเรียกน้ำเพิ่นบ่ตาเจ้าอ่ะ
โอ้ยบ่ได้เลี้ยงมันเกิดหลายหลาย
บ่ได้เลี้ยงอย่างไร
หลายคือเขา
ไอ้คนมาสูบ
เนี่ย มัน
ใส่กิน
มันของคู่กันได้พี่น้องอีหลอกอีง้อมเราก็ต้องมีแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานได้พี่น้องครับเบิ่งเอาพอต้นผักหวานนะ ปาดโตมาพากันขยันเด้งเฮือสองตายายนี่แม่เบิ่งดูพี่น้องครับปุ่นนะ
เฮียมันเกิดมาอีกเฮียเฮีย
มันแตกมาอีกแล้วผักหวานน่ะอืม
เฮีย มันสิขยายตัวมันเอง
ปลูกเที่ยเดียวปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ที่ตาอีหลอกอีง้อมเนี่ย
ครับ
บ่ได้ใส่แล้ว
ไม่ใช่ยัง
อ่าบ่ได้ใส่เลย มันที่
นี่เด็ด
ใบไม้นี่ล่ะเป็นปุ๋ยอ่ะ
มันที่พอจำแนกได้มีจากเราจากสายพันธุ์เอาบัดเนี่ยเอา
มันมันหลายอยู่
เจ้าเป็นคนปลูกอะเจ้ารู้หรือบ่ว่าเจ้าปลูกพันธุ์อย่างแน่
มันมันมันจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆใบหน่อยใบใหญ่ใบสอยใบหยังมันจะมีเบิดป่ะเนี่ย
โอ้ มีเบิดแต่
อันนี้
มีเบิดในนี่
ว่ากินได้เบิดมันบ่ตา
อันนี้หากเขามาเนี่ยหากเขาเกิดมาเอง
กินได้เบิด
โอ้หากผักหวานแตกไปพุ่นอีก
จ้า
อืมมัน
โอ
นี่
ขยายในตัว
อันนี้
้
มันอีก
กับเบี้ยอีง้อมนะเพียเพียเป็นนุ่มเลยพอเกิด
เบี้ยอีงอมทางนี้ไปได้บ่ตา
ไม่ได้
ไปเบิ่งน้ำเราดูพ่อพี่น้อง
เหยียบเนี่ยก็บ่เป็นหยังดอก
เพียอีง้อมมันเกิดปีนี้นะ
โอ เพราะว่ามันหลายเพราะน่ะเป็นจุ่มอีง้อมเบิดเลย
นี่มันออกปีนี้นะ
แม่นเบิด
โอ้ยพี่น้องเอ๋ย
นะ
มีพันธุ์ขายพร้อมเด้อพี่น้องนี่อันนี้แบบจิ้มเงาขายเลยตีไงนี่
แม่นค่ะแม่น
ที่เงาขายเลย
เมื่อวานนี้เพิ่นก็เอาไปสามถุงเนาะ
อืม สามถุงแล้ว
จ้ะเมื่อวานนี้ก็เอาใส่ไปเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็โทรมาสั่งอีกอยู่นะ
อืม ปุ่นน่ะขายดีขายดี
อันนี้ต้นต้นปีกายน่ะโอ้ต้นปีน่ะต้นปีน่ะที่มันออก
เนี่ย โอ้แต่ว่าปลูกปีแรกนี่บ่ทันได้กินดอกแม่นบ่ครับนี่ซ้ำนี่เนาะแม่นบ่
สีสองได้กินอีงอมอ่ะ
ซ้ำนี่ล่ะคันอยู่ในดินมันใหญ่ไว้ซ้ำนี่ล่ะ
อืม ใหญ่ไว้หันผู้ใดหดน้ำดินอุดมสมบูรณ์ก็สิใหญ่ไว้ก็เก่าแม่นบ่ตา
จ้ะ จ้าจ้า เอาไปตองปลูกเลยจ้ะบ่ต้องย่านเขา
อืม
เบิ่งเพียงน่ะมีแต่เบียนเบิ
ตาย
มีแต่เบี้ยเบิด
ด เบี้ยเต็มเถอะ
ปาดเบิ่งหนูพี่น้องอีง้อมแต่มัน
เฮ็ดจังได
ปลูกง่าย ปลูกเที่ยเดียวขายได้ตลอดเลยเนาะตาเนาะ
ขายได้ตลอด
มันตายแรงเป็นบ่ตาโอนย้ำนั่นต้น
บ่
ว่า
มันก็ตายซื่อๆบ่
มันตายแล้วหัวมันก็อยู่ในดิน
ตายลงหัวมันอยู่ในดินหน้าฝนเกิดอีก
หัวยังคือเก่านะฝนตกขึ้นมาอีก
เกิดอีก เป็นอีกเป็น
อันนี้สามารถ
คัน
เงินอีก
เท่าที่ถอนขายได้แล้วดอกเขาน่ะเนี่ย
เนี่ยเอาดอกก็ขายได้อีก
นี่เด้เนี่ยเบิ่งนู้นเขากำลังเกิดหลายแต่เด้น่ะดอกว่ะ
เอาใส่เบิ่งนู้พี่น้องกว่า ตาดเบิ่งนู้ครับการปลูกอีหลอกอีงอมอ่ะ
เนี่ยเนี่ย นี่ อันนี้ถอนออกไปแล้วยังเกิดหลายก็เก่าดอกอ่ะ
อืม คันเขาสิเฮ็ดนอกฤดูเด้คันหดน้ำเพิ่นนี่เพิ่นสิเกิดบ่
มัน บ่เอาเอาฤดูเดียว
มันมันมันออกประมาณจากเขาเริ่มประมาณเดือนมีนานะคะประมาณเดือนมีนาถ้าเขารดน้ำเปียกๆเขาก็สิออกง่าย
โอ้ สิได้เกิดก่อนเพิ่นเนาะ
จ้าเกิดก่อนเพิ่น
ตำบิดกับเถียวเม็ดมันหยอดเป็นเที่ยวไป
โอ้เนี่ยหยอดเว้นซี่อีก
นี่ละเที่ยแรกหยอด
มันนี้มันใหญ่แล้วมันก็จะขยายไปเกิดเจียงกันละ
อืม ครับ ครับแต่ว่าผมหาเม็ดให้พี่น้องชมบ่ได้เลยตาลบ่ยังเป็นตัวอย่างเลย
เบิ่งเบิ่ง
ว่า
ติตา
เมื่อวานนี่ข่อยเห็นอยู่
จากน้อยก็
<laughs> อยู่ใส่เอา
ขันอยากมาเบิ่งหมากมันเนี่ยมาเบิ่งตอนเกี่ยวเข่า
คิดบ่ออก
ตัวเจียวเขาก็จะเห็น
โอ้ยแดงใจไว
มันมัน
เมื่อวานนี่
มัน อืม
ยายเห็นอยู่แต่ว่ายายจำบ่ได้เองวะ
มันจะเป็นจังไหนเอาลักษณะมันหน่วยซ้ำใด
อืมกระบวนน้อย
มันบ่หน่วยไงดอกคันนี้อีดอกหอมน่ะบ่หน่วยไง
อืม นี่ดอกหอมนี่เนาะ
เห็นเมื่อวานนี่แดงบ่รออยู่เลยว่าเอ้า
โอ้ทั้งนี้ก็เป็นผักหวานตลอดแนวอีก
นี่เด้หมากกันอีง้อมได้วางที่ได้เว้าได้ท่วงนู่นอย่างคิดบ่
อืมเอา แต่ว่าบัดนี้ก็จะเป็นอันอีลอกคันหอกใหญ่อีกก็มีเด้อยู่นี่มีบ่ตา
บ่
ต้องต้องไปเบิ่งอยู่พุ่นเนาะ
ไปเบิ่งพุ่น
จ้า
อันนี้เป็นอีลอกน้อยอยู่ครับอยากให้พี่น้องเบิ่งหลายๆสายพันธุ์เนาะตาเนาะ
จ้า
มีแต่อีงอม
นี่อีง้อมน้อย
อันนี้อีง้อมอีง้อมนี่มันพันธุ์สีแดงๆก็มีนี่ต้นเปิดให้เพิ่นเบิ่งดูตานะ
โอ้นี่พันธุ์สีแดงอีก
จ้านี่พันธุ์สีแดงๆ
เนี่ย มันมาหลายเราหลายกอเห็นเนาะตาเนาะ
อืม
พันสีแดง
พันธุ์สีแดง
แต่ว่าทุกสายพันธุ์คือกินได้เบิดแล้วเนาะตามันบ่
กินได้เบิดจ้ากินได้เบิด
เที่ยมันได้เกิดซ้อนกันเติมเลยบ่เนี่ย
ปาด โอ้เกิดมาสบลบเลย ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ยาก็บ่ได้ฉีดโอ
บ่ อาศัยใบไม้เขานี่ละใบเขา
้ย มันจะมีพืชตัวใดดีซ้ำนี่บ่แม่นบ่ตา
โอ้ยหาพ่อหา
ปลูกเที่ยนึงอยู่ตลอดแม่นบ่คันบ่โลกหัวขึ้นแม่นบ่ตา
จ้า
ปาโตพี่น้องเขาตามมามาตามมาทั้งพี่มาเบิ่งกันอีลอกคันหอกใหญ่เจ้าเหี่ยมาเพิ่นบ่ทันเห็นนี่เนี่ย มันเป็นคนละคลิปได้พี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปใหญ่ก็จะเห็นผิวเผินแน่คลิปเจาะจงก็ไปถ่ายให้เห็นแล้วครับ
นี่ละเพิ่นว่าเฮ็ดตู้ เอ ที เอ็ม
เอ ที เอ็ม ในไร่นี่เนาะเป็นบ่ตา
ลูกหลานมาก็มากดเอา
อยากกดเท่าใด
ตรงนี้ละไปแลกเอาเงิน
อยากกดเท่าใดก็มากดเอาเลยเนาะตาเหม็นบ่เนี่ยพุ่นน่ะเบิ่งเอา พี่น้องอันใดที่ผมทายมาขายบ่ได้ลองจินตนาการรู้แต่ดอกบัวหลวงเขาก็ขายสามดอกสิบบาทพุ่นแม่นเนาะตาแม่นบ่
ได้เอาอันผักเอาอันเนี้ยมาให้ปลากินเนาะไปเอาอันผักบุ้งมาให้ปลากินนะตาจากหน่อย
เบิ่งรู้ครับพุ่น พุ่นน่ะโอ้ปลาก็มีอีก ซุ้ม ซุ้มปลาซุ้มใบไม้มื้อนี้มันก็สิกินเบิดแล้วเนาะตาแม่นบ่ ปลาพี่น้องไปเบิ่ง
อันเอาผักบุ้งมาให้ปลากินเนี่ยเราได้ทายปลาในสาย
อืม พวกเบิ่งรู้พวกครับเบิ่งเอาต้นกล้วยต้นหยังก็หลาย
นี่ต้นบัก นี่ก็ต้นบักกูด
ที่แน่ๆแล้วจัดผังเป็นระเบียบร่มรื่นเนาะตาเนาะยางชมสวนนี่บ่ฮ้อนแดดเลยครับพวกเบิ่งกล้วยก็หวีเฮาอย่างเนี่ยเบิ่งเคียนึงดูพวกครับ
จ้า
ตาโถมาสวนตานี่บ่เอิดแต่แนวกิน บ่ต้องเงินห่อเข่ามาดอกแม่นบ่ตาเจ้าอ่ะ
จ้า
เดี๋ยวกินมาหากินอยู่นาเลยพี่อยากกินหยัง
อันเพิ่นว่าสิล่ะสิไปเที่ยวสวนยายเด้อ
ไปแกงยี่ลอกไปแกงผักหวานไปแกงปลา
สิไปเที่ยวสวนยายเด้อสิซื้อตำบักกอไปปิ้งไก่บ่ต้องซื้อมาตำบักกอ
บ่ต้องซื้อดอกมาตามกินพี่โลดมันบ่
คือตำอยู่พี่เนี่ยบักพริกบักไผ่มันก็สามารถที่เฮามีแล้วมันก็เกิด
อืมนี่เบิด แต่ว่าเอาแต่ไก่ล่ะมาปิ้งโลดแม่นบ่
<laughs> แม่นค่ะ
แล้วปลูกไก่บ่ได้เด้พี่น้องเลี้ยงไก่บ่ได้มันสิเคลียร์อีหลอกอีงอมเราพี่น้องครับนี่
ปลูกไก่บ่ได้ ค่ะ
ไปกินไก่ต้องซื้อมาพร้อม
อืมถือมาพร้อมอีกทั้งพูดกับแม่นเบิ่นว่าแม่ตาลแม่อีหลอกอีงอมแม่พุ่นแม่พุ่นน่ะ
เมียนหมด
แม่นค่ะแม่น
อันนั้นเดี๋ยวมันแยกสายพันธุ์ได้บ่อยเบิ่งใกล้ๆดูปะ เบิ่งแยกขาวก่อน อันนี้เด้ครับต้นนี้ยังกล้าต้นยังไข่เนี่ย
อันนี้ละพ่อต้นนี้ลอกจ้า
อีหลอกใหญ่นี่ติ
อีลอกขาย พอเมล็ด
ต้น เพาะเมล็ดเนี่ยโอ
เมล็ดอีลอ้กขันหอก
ขันห่องใหญ่น่ะ
ครับ
เอานี่ละอันนี้ต้นละจากบาทก็เนี่ยใหญ่
ถุงละห้าสิบบาทจ้า
ถุงละห้าสิบ
ถุงละห้าสิบบาท
นี่เขาโพออกมาแล้วนะจ้า
โอ้เนี่ย
จ้า
มีอยู่สามเม็ดอยู่นั่นน่ะ
แต่อันนี้ สามเมตร
สามหัว
นี่ลอกขันห่องใหญ่น่ะเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
อันนั้นถุงนั่นเขากำลังแตกออกแล้วนะจ้ะดูใกล้
เนี่ยใช่ละโอ้เนี่ยวันผมเหยียบ
เห็นบ่
<laughs> ถุงละห้าสิบบาทเด้พี่น้องครับนี่เอาเบิ้งเอา
นี่ออกแล้วจ้ะนี่นี่
นี่ครับแตกแล้ว
เขาเริ่มออกแล้วจ้า
ห้าสิบบาทได้สามเม็ดครับ
จ้าอันนี้ก็เริ่มออกแล้วจ้า
นี่
นี่
แต่ว่าเราส่งออนไลน์ผลได้ได้ข่าวมันบ่อยไง
เมนค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบื้องต้นแม่พันธุ์มันดอกนอตายแต่ว่าเบื้องป้านี่ก็เดี๋ยวเห็นอีงอมเจ้าเนี่ย นอกจากมีอีงอมแล้วก็มีดอกกระเจียวหวานชัยภูมิอีกผุนเด้ผุนนะครับ
หวาน
ที่พ่อที่พ่อผัก
แล้ว
อืม
หวานบัดเนี่ยพ่อผักหวานเอาถุงมัน
พอผักหวานขายอีกพร้อม
จ้า
ผู้ใดอยากได้พันธุ์อย่างที่ ซื้อมาขายมาที่ผมไทยนี่ก็มีเบิดแม่นบ่ตา
มีเบิด
จ้า
นี่ครับโอ้อันนี้ก็ต้นแทรกแทรกต้นนี้อย่างเนี้ยก้อนเนี่ยผัว เบิ่งพี่น้องแยกเอาครับอีงอมอ่ะ
นี่อีง้อมใบซอย
อีงอมใบซอยโอ้นี่ซุ้มใบซอย
ต้นต้นสูง
อันนี้เขาติต้นใหญ่ต้นสูงน่ะ
ต้นสูงต้นเลี้ยว
ต้นเหลียวคือกัน
ต้นเลี้ยว
จ้า
ต้นใบซอย
อันนี้เขาจะเกิดมางามน่ะ
โอ้แบบเส้นเป็นใบยุ่มๆเนาะ
จ้า
เบิ่งลักษณะกับบ่คือกันเด้พี่น้อง
อันนี้เป็นอีลอกใหญ่เขาน่ะค่ะอี
ดอกกระเจียว อี
คันคัน
ลอกใหญ่น่ะ
ลองใหญ่
เขียวคันเขียวนี่ไปนี่
อืม
มันกี่ลอกคันหอกเนี่ย
ขันหอกเบิดเลยบัดเนี่ย
จ้า
อืมอันนี้ง้อมใบซอย
อืม นี่ใบซอย
อืมซุ้มใบหมุนต่างหากซุ้มนี้ใบหมุน
ใบม้วนต่างหาก เอา <laughs> เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นจะเห็นแม่มันเดตาบัดนี้เป็นจังไดอีหลอกคันหอกใหญ่อยู่ใส่บัดเหนียว
ซุ้มนี้ใบซอย อายุพูดเร็วอีกอ่ะ
อยู่นี่ละไปเบิ่งใกล้ๆเนี่ยปะ
เตี้ย
เออนี่คลิปอีง้อมเนี่ยมาเปิดเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งดูผมเห็นอยู่ใส่ว่าหั่นไหน พุ่นคืออยู่นี่วะ
อยู่พุ่นหัว
ติผมอยู่
อีงอม อีลอกใหญ่อยู่หันดัวอยู่บ้านข่อยปลูก
อยู่นี่บ่มีหรือ
อยู่พุ่น
อยู่เนี่ยอยู่คูน่ะคูบักแค่กับเจ้าน่ะ
เบิ่งเบิ่งอยู่คูนี่ก็ได้เนี่ย บ่มีจากลำหรืออยู่เนี่ย
คูนี่มันใหญ่บ่ล่ะมันมีบ่
มันมีบ่
อันนี้มีบ่ตาเนี่ย
อันนี้บ่มีอันนี้เป็นอันหางควาย
อันนี้เป็นหางควาย
ที่
พ่อ
ไว้
โอ้
ถอนแล้ว
ไว้ให้
อันนี้
เที่ยนึง
มันโตซื่อ
อันนี้บ่แม่นคันหอกติเนี่ย
ขันหอก
คันหอกแต่ว่ามันเปิดรอบสอง
เนี่ย ปาดเบิ่งดูบ่พี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะนี่คือต้นแม่มันแม่นบ่ตา
อันนี้มันออกรอบสองนะจ๊ะ
แต่ว่ามัน
โอ้แต่ว่าอันห่อไว้นี่ถือหม่องสิได้ขายเนี่ย
อันนี้คือคือออก้รอบสองแล้วเนี่ยค่ะ
นี่โอ รอบสองแล้ว
จ้า
นี่ลอกคันหอกใหญ่ นี่พี่น้องเบิ่งดูเราปลูกไว้เบิดเลยเด้ครับอีหลอกอีงอม
อันโพแล้วก็มีไปท่านโพก็มีแล้วแต่เขาจี
อืม สองลำนี่นี่ตาบอนโพตินั่นน่ะ
ดิน
ว่าหันยืดคอเบิ่งจากเทียแม่นบ่เบิ่งดูพี่น้องผัวครับเบิ่ง แต่ว่าที่นี่มันต้องปลูกในโฮมตีใหญ่แม่นบ่
ปลูกได้ทุกหม่อง
ถูได้คือมองแดดลม
อืม ผัวเบิ่งดูพี่น้องเบิ่ง
บ่มีหม่องเลี้ยง
ปาดอีหลอกอีงอมแม่
อันนี้มันมีบ่
ตายตายตาย นี่เด้มันมีบ่
เดี๋ยวมึงก่อน
มีเบิดละแต่ว่าเบิ่นสิบ่ทัน้ยาว
โอ ขันหอกใหญ่นี่มันต้นใหญ่ต้องหาแนวประคองไว้ใส่ท่อไว้มันบ่
ทอเราก็มัดไปพร้อมหมดแล้ว
มัดไว้พร้อมเด้พี่น้องเดี๋ยวไปน้ำล้มเบิดเด้ครับคันลืมเนี่ย ถอดโดนก็บ่ได้ปุ่นน่ะโอ
นี่บ่ลำใหญ่ดอก
้กำลังใหญ่กำลังใหญ่
เออกำลังไง
กำลังใหญ่พี่น้อง
หัวตะโพ
อืม
โอ้ซื่อๆดอก
พี่น้องคันอยากเห็นลำใหญ่ๆแท้กะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนอกว่าหันน้อยใหญ่เนาะ
คนเดียว เอ้ย
ป้าพี่น้องไปเบิ่งทางนอกบ่ครับบัดนี้เดี๋ยวสิบ่เคยเห็นว่าลำใหญ่ส่ำใดป้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวเห็นแล้วมันบ่ใหญ่ต้นนี้แม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่าอันที่จริงมีหลายกว่านี้แต่อยู่ทางนอกพุ่นแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
พี่น้องก็ไปร้องไล่เบิ่งผมถ่ายเป็น
เพราะว่า เพราะว่าอยู่ใส่ให้มีเบิดนะ
ครับเพราะว่าผมถ่ายไปแล้วเลี้ยงกับ
อันนี้ก็ต้นผักหวานค่ะผักหวานนี่ก็ปลูกสองปีค่ะ
นี่ต้นผักหวานก็มีคือเก่า
มันกำลังสิเริ่มขึ้นแล้วเด้
นี่ก็ขันหอกใหญ่คือกันเด้
ผมว่าเอาทอใส่
ผมเฮ็ดคลิปพิเศษแล้วเด้อครับขันหอกอ่ะ
ซ้ำนี่กำลังใส่ได้แล้วจ้าซ้ำนี่ใส่ได้แล้ว
นี่ซ้ำนี่พอใส่เลยเนาะ
จ้ะอันนี้ก็ต้น
นี่ตาเปิดลำนี่โชว์ด้วยเนี่ยเพิ่นบ่เคยเห็นเนี่ย
บักใหญ่น่ะ
ผู้ใดผู้ใดบ่ได้เบิ่งอันอีลอกขันหอกใหญ่มาเบิ่งคลิปอีลอกน้อยกับพ่อคือเก่าครับนี่
สูงท่วมหัวพุ่นเด้อน่ะ
ปาดโตถ่วมหัวยื่นมือด้วยนี่แม่ตา
สูง
นี่ล่ะพี่น้องครับอีลอกคันหอกใหญ่อ่ะ ไปเบิ่งไล่เบิ่งคลิปแรกเด้อครับปุ่นน่ะโอ้โธ ได้ข่าวว่าราคาบ่ธรรมดาได้มันบ่ตาเนี่ย
นี่แหละลำละร้อยจ้า
ลำละร้อยอ่ะ
ลำละร้อยเด้พี่น้องซี่เป็นลำเลยครับเนี่ย
ซี่เป็นลำเลยค่ะ
แต่ว่าอันที่อยู่ในไฮนี่เคยขายได้ลำใหญ่สุดเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ปาดคือสิรุ่นใหญ่กว่านี้อีกเครื่องนึงหมดเลยเนาะ
ใหญ่กว่านี้อีกค่ะใหญ่ซ้ำถ้อยหนานิ้วเลยค่ะ
อืม พุ่นน่ะ ปาดโถพี่น้องลำนึงก็คือแจงได้หมอนนึงหมดแล้วมันบอกครับนี่
แม่นค่ะ
ว่ากินมาเบิดแล้วผู้กินหน่อย
โอ้มันคนละเรากับอีบุกใหญ่ว่าหันเด้เป็นบ่ตา
แม่นค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นเราอีงอมแต่มันใหญ่เนาะ
อันนี้ลอกขันหอก
จ้า
คันหอกใหญ่
อีผูกอีลอก
อีงอม
นั่น อีงอม
อีงอม อีลอกขันหอก
สรุป
อีงอมดอกหอม
ปุ่นน่ะเราเราเดียวกันเบิดเลยเป็นบ่ตา
นี่ เราเดียวกินได้เบิด
กินได้เบิดผลสุดท้ายอยู่ในท้องเขาคือเก่าแล้วเนาะตาเนาะพุ่นน้ำมันแม่นเบิดได้ครับอีหลอกอีงอมบ่ครับเบิ่งดูว่า ว่าแถวใดมีปลาเนี่ยพี่น้องผมก็จอจงท้ายเป็นคลิปพิเศษในพี่น้องเบิ่งเสียครับน้ำเงาไม่เงาอะไรบางทีไทยเบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งลองเบิ่งดูครับแล้วมันทำไหนแล้วกล
อยู่ใต้ อยู่ใต้ห่มบกอ
กลมาได้ใส่มาปลูกเพียครับแม่นเบิดแม่นบ่ตาเนี่ย
ก็มี
แม่นค่ะแม่น
แม่นเบิด
ต้นน้อยๆเนี่ยเราก็โกนมาอันนี้ได้เอาอีหยังมาปลูกเนี่ยซุ้มน้อยๆเนี่ย
อันนี้หัวมันจากหัว
เอาเม็ดมันเม็ดมัน
หัวมัน โอ
เอาเม็ดที่แรกอะ
้
ที่แรกเอาเม็ดไปปลูกแล้วอันหลานมาไถถือขืนหัวมันหัวน้อยๆตาเลยเอามาเหน็บ
ครับ เอามาปลูกไว้มันก็เกิดเลยติตาได้ห้องพื้นด้วยปุ๋ยได้หยังบ่แต่ว่าหดน้ำโยนมาทีแรกอ่ะ
จ้ะ บ่ รดน้ำค่ะ
หดน้ำแล้วมันก็เกิดเลย
เกิดค่ะ
แต่ว่าหดย้ำแรกมันก็ยุบลงไป
แม่นค่ะ
ยังแต่หัวแต่ว่าต้นเดี๋ยวพอเห็นจากต้นแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้นี่ครับ
น้ำมูนี่กับบ่มีคือกัน
บ่มีเด้พี่น้องเห็นได้ย้ำนี่เดี๋ยวต้นมันนะครับ
อันนี้เพิ่งเกิดค่าเดียวเองน่ะเดือนสองเดือ้นน่ะมันยังหลายไงแล้วจ้ะมันไง
โอ มันมันถือฝนเนาะ อันอันนี้บ่ได้หดน้ำตีไงนี่
ได้หดค่ะ
อืมแต่ว่ามันก็เกิดมาตามฤดูของมันเนาะ
จ้า
เนี่ยพี่น้องเบิ่งรู้ครับการปลูกอีงอม
มีเบิดอยู่ในใต้นี่ก็มีเนี่ยเป็นพุ่มๆเลยบ่
มีเบิร์ดเด้ครับนี่แต่ว่าผมทายบ่เบิดตื้อๆตั้งแต่คลิปแรกๆผมเหลียวเบิ่งกับมีเบิร์ดซุ่มหม่อง
มีค่ะมี นี่
พุ่นนะครับอีลอกอีงอมอ่ะมีทั้ง
จ้ะ มีมีค่ะมี
มีทุกสายพันธุ์ในคลิปนี่แหละพี่น้องครับ
อันนี้เป็นอัน ใบสะคูค่ะใบสะคู
ว่า ใบซาโคอีกโอ้ยมีในไฮมีเด่นพืชมีประโยชน์ของเจ้าทั้งนั้นนั่นนี่ไหม
มันมีผสมผสานกัน อันนี้ต้นน่ะกระชายจ้ะต้นกระชายแล้วแต่เขาที่อยู่น้ำกันค่ะ
ต้นกระชายอีก อืมเป็นพืชอาศัยไม่ใหญ่เนาะเป็นพี่เลี้ยงเนาะใหญ่เนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ปุ่นครับทางเข้ามีเบิดเลยครับตั้งแต่คลิปแรกว่าไปไล่เบิ่งเด้อพี่น้องครับเอานี่ก็เป็นคลิปพิเศษครับเป็นคลิปที่บ่ค่อยได้ถ่ายอยู่ใส่ดอกเพราะว่ามันบ่มีมีแต่นำธรรมชาติมาถ่ายสวนตาสวนใหญ่แล้วนี่ล่ะให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะครับค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องครับว่าผมติถ่ายยังไงเบิ่งแต่ว่าอยู่ในสวนเรานี่ก็หลายคลิปหลายพี่น้องครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ